สาธุ สาธุ เดี๋ยวจะมาดูดวงบอกราคาได้ไหมจ๊ะ
ได้บอกไปเลย
สองร้อยบาทนะจ๊ะที่นี่ ดูดวงมาดูกันซิว่า เดี๋ยวจะสับไพ่นะคะ อันนี้ไพ่จากกองหนา
เอาข้างล่างขึ้นบนสิข้างล่างขึ้นบน
ข้างล่างขึ้นข้างบน อ๋อต้องดึงข้างล่างขึ้นข้างบน
เอาข้างล่าง มาจับโทรศัพท์
เดี๋ยวนะคะเอาไม่เป็นไร หลังจากสับแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดไพ่ออก
จ้ะ เห็นไหม
นะ เลือกมาสิบใบ อันนี้ขอให้ลูก ลูกก็รวยเหมือนกัน ลูกก็ถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนกัน ลูกสุขภาพแข็งแรง พี่หนูไม่ได้นับมาคือกี่ใบ
แปดใบแล้ว
แปดใบแล้วใช่ไหม อ่ะ ขอใหม่ขอให้ลูกมีความสุข ลูกสาวนะ
จ้ะ
ขอให้ทุกคนในโลกนี้มีความสุข
พอละ
สุขภาพแข็งแรง
แต่ยากลำบากนะ
ที่ผ่านมาเหนื่อยยากลำบาก
เนี่ย
จ้ะ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากที่ผ่านมา
จ้ะ
เปิดไพ่สิบใบดูซิว่าทำนายว่าเป็นไง
อันนี้ถ้วยเงินถ้วยทองถ้วยความรักนะ
ดีไหมจ๊ะ
ดีจ้ะอันนี้เข็มทิศวิ่งไปทุกทิศทางมีแต่เงินทองโชคลาภดีนะอนาคตข้างหน้าก็ดีนะ
อนา
เนี่ยไม่ลำบากนะทุกวันนี้นั่งเป็นราชินีเงินทองไหลมาเทมานะ
โอ้
อ่าอันนี้นั่งเป็นฮ่องเต้นะเกาะเงินนี่ราชินีเกาะทองนะ
เกาะทองทุกวันนี้เหรอ
เนี่ย อ่าดี
อ่าจ้ะ
ร่ำรวย
สาธุ
อันนี้เกาะไม้เงินไม้ทองไม้เศรษฐีอันนี้น้ำมันข้างหน้าราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่างนะ
ราบรื่น
จ้ะ
จะถูกหวยไหมเนี่ย <laughs> ราบรื่น โอเค คือคือสุดท้ายคือดีใช่ไหม
ยังไม่หมด
อ๋อ
ยังดูได้อีก
ตอนแรกก็คือลำบาก
ดูได้อีกสิบ อีกเก้าใบสิบห้าใบดูไปเลย
คำถามเหรอ ไม่ได้เปิดกล้องเมื่อกี้ เมื่อกี้จับสามใบดูที่ว่าจะรวยไหม
อันเนี้ยชีวิตที่ผ่านมาเหนื่อยยากลำบากเนี่ยได้ไพ่เหนื่อยหกใบห้าใบ
โอ้โห ถามว่ารวยแต่ว่าขึ้นไพ่เหนื่อย
ขึ้นเหนื่อยที่ผ่านมาที่ผ่านมา
เหรอ เหรอ
เหนื่อย
เราจะดูเรื่องหวยไม่ขึ้นไม่ขึ้นว่าถูก
มันมี มีมีเงินอยู่ในนี้เยอะซันกับความสำเร็จ
อ่าฮะ
ไข่สองตัว
แล้วอย่างนี้เราจะถามซ้ำได้ไหมว่าเราจะถูกหวยไหม
ได้
ถามตัว
ได้
ตัวเดิมใช่ไหม สุขภาพก่อนนะ ถามเรื่องสุขภาพก่อน สามใบนะ เดี๋ยวเรื่องโชคลาภเดี๋ยวรอบหลังแล้วกัน
อ่า
เอาสุขภาพ ถามเรื่องสุขภาพ จะแข็งแรงไหม ดึงมาอีกสามใบ
สุขภาพก็ไม่ค่อยทิ้งนะ เราจะได้ดีราบรื่นสุขภาพจะได้แข็งแรงนะ
อ๋อ คือตอนนี้ป่วยอยู่ใช่ไหม
อ่า อ่าก็ไม่ค่อยป่วยหรอกเป็นนิดๆหน่อยๆนะ
อ๋อจ้ะ
อ่าอันนี้ถ้วยทอง
ถ้วยทอง
อันนี้วันข้างหน้าดีทุกสิ่งทุกอย่างนะ อ่ะดึงมาสามใบเลย
อ๋อ ถามถึงเรื่องป่วยก็เจ็บออดๆแอดๆแล้วก็ถ้วยทองนี่อาจจะหาย
ดี ดีดี
อาจจะหายเจ็บป่วยอาจจะหายดี
จ้ะ อ่า
ก็เอาถามเรื่องแฟนแล้วกัน แฟน
แฟนอายุเท่าไหร่
แฟนต้องบอกอายุใช่ไหมแฟนก็
ต้องบอกอายุ
ห้าสิบเอ่อห้าสิบหกห้าสิบห้า
ตัวนี้ยังลืมไปเก็บทิ้งนะ ไม่ดี
อ๋อจ้ะ อันนี้ถามแฟนอายุห้าสิบห้าถามแฟนรักเราไหม แฟนมีกิ๊กไหม อ่ะรักเราไหมมีมีผู้หญิงคนใหม่ไหม
ไม่มีหรอก
ไม่มี
อันนี้ ดวงดาว แสงสว่างน้ำนี่สตาน้ำดี
ตา น้ำ
อันนี้เราจะมีคนมาหาเรา
จะมีคนมาหาเรา
เป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นำโชคลาภมา
อ่าฮะ
อันนี้อันนี้ดาบไม่ดีเหนื่อย
เหนื่อย แล้วถ้าเราจะถามเรื่องแฟนเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่า
นี่ไง ไม่มี
อ๋อคืออันนี้คือไม่มีใคร
เออไม่มี ไม่มี
คือสตาร์นี่คือไม่มีใครใช่ไหม
เออไม่มีสตาร์นี่ดี
ดี
เออ
คือเป็น
อันนี้ อันนี้เกี่ยวกับตัวเรานะ เกี่ยวกับตัวเราจะมีคนมาหาเราจะเป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นำโชคลาภ
อ๋อ
นะ
มาดีไหม
ตัวนี้ไม่ดีเหนื่อย มาดี ตัวนี้มาดี
อัน อันนี้เหนื่อยคือ
ตัวนี้ตัวนี้ไม่ดีทำงานเหนื่อยยากลำบากที่ผ่านมา ได้ได้ไพ่เหนื่อยมาห้าหกใบ
โอ้ตายละ
ดาบนี่ไม่ดี ดาบกับไม้อะไม่ค่อยค่อยดีเท่าไหร่
อืม อยากถูกหวย อยากถูกหวยวันที่สามสิบมกรานี้ เอาเฮงๆเลยแล้วกัน นะ ขอถูกหวย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ดูซิจะได้ไหม
อันนี้ความรักที่ผ่านมาเริ่มแรกนะ
จ้ะ
ก็ไม่ค่อยสมหวังเจ็บปวดนะ
อ่าฮะ
อันนี้เจ็บท้องปวดหลังปวดขาไหม
จ้ะ
นี่นะ
จ้ะ
แล้วก็จะได้ตังค์นะ
อ๋อเหรอ
ได้ตังค์
ถามถูก
มีคนเอาตังค์มาให้นะ
อืมจะได้ถูกหวย
ได้หกใบ
ถามโชคถามลาภออกมาว่าเจ็บป่วย แล้วก็ตัวนี้ตัวอะไรนะคะ
ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเจ็บป่วยนี่ไงหัวทิ่ม
อันนี้ก็เจ็บใจ
อัน อันนี้ อันนี้ความรักที่เราสาวๆที่เราผ่านมา
อ๋อแล้วเราจะได้เงินอ๋อโอเค
อันนี้สาวๆที่เราผ่านมานี่ไม่สมหวังนะ
จะแสดงว่าจะถูกหวยนะเนี่ยเนาะ
แต่เราดึงไม่ได้
ดูลูกสาวดิ ดวงลูกสาวเป็นไงดวงเขาจะดีไหมเขาถูกหวยไหม ดูดวงให้ลูกสาวจ้ะ เอาเงินให้ลูกสาวรวยๆลูกรวยแม่ก็รวย
ลูกสาวมีความรักแน่นอนนะ ดี
จ้า
อันนี้ลูกสาววันข้างหน้าก็เหนื่อยยากลำบากนะ อันนี้นิมิตทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นดี
จ้า รับ
ไพ่ไม่ดีตัวเดียว
ไม่ดีเอ่อ
ไม่ดีตัวเดียวคือ
คือเหนื่อย
คือเหนื่อยทำแต่งาน
อ๋อจ้ะ
ทำแต่งานเพื่อเงินวันข้างหน้า
อืมจ้ะ ลองเปิดมาอีกสามใบ
นะ อ่า สามใบสุดท้ายนะ ดึงให้ดีนะ
เราดึงเลยนะ
อ่า ดึงเลย
ดึงเลยนะ
ถ้าไม่มีคำถามก็ดูตามไพ่แล้วแต่
หนึ่ง อ่ะดูซิว่า เผื่อจะถูกหวยอ่ะ อยากรวยอย่างเดียว
ถามไปแล้ววันนั้นน่ะ ท่านหวยถามไปแล้ว
<laughs> นะ อันนี้ดึงตาม
ถามไปสองรอบแล้ว
ดึงตามไพ่แล้วกัน อ่ะ ดึงตามไพ่แล้วกัน ลมก็แรงจะได้ยินเสียงแม่หมอไหมเนี่ย
อันนี้จะถามอะไรเนี่ยถามไปเนี่ย
เอาตามไพ่เลยแล้วกัน
เอาตามไพ่นะ
จ้ะ
ความรักเราราบรื่นนะ
เอาราบรื่นเหรอ
หันหน้าหากันความรักราบรื่นนะ
โอเค
อันนี้ ไม่ราบรื่นอ่ะแฟนเหนื่อยมากลำบาก
แฟนเหนื่อย
อ่าเหนื่อยตอนนี้แกอายุเท่าไหร่แล้ว
ก็อายุยังเท่ากับเราอะนะ
ห้าสิบฝา
อือฮึเหนื่อยหมายถึงการทำงานเหนื่อยเจ็บป่วย
อ่าใช่ เจ็บป่วยไม่มีการทำงานนี่เหนื่อย
สองใบนี่คือเหนื่อยเหรอ
เนี่ยสองใบนี่เหนื่อย อันอันนี้ก็นั่งนั่งนั่งบัลลังก์ใช่ไหมนั่งบัลลังก์แล้วก็
อ่ะฮะ
ถือไม้เออถือดาบก็ไม่ดี
อ๋อ
อันนี้ไม้ก็ไม่ดี
โอ้โอ้ปิว
เอออันเนี้ยเนี่ยความรักราบรื่น
แต่ว่า อ๋อ แต่เขาจะเหนื่อยใจ เขาจะเครียด
เหนื่อย ก็มีเครียดเป็นบางครั้งค่ะ
อืม
มีเครียดบางครั้งแต่ความรักนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะมีใหม่นะ
โอเค
รักเราคนเดียว
รักเราคนเดียว
เออเนี่ยหันหน้าหากันนี่ราบรื่นนะ ดี
จ้ะ อ๋อหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีถูกหวย